นี้นะครับผม หมอนวดอภิเดชนะครับ ก็จะมา ทำคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ในการ ซื้อขายเหรียญนะครับ อันนี้เป็นกระดานเทรดที่ผ่านกลตนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายไทยนะครับบิทาซ่านะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินของเราเองนะครับ สามารถ เก็บเงินไว้ในนี้นะครับ แล้วก็โอนจับจ่ายซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมจะพาพี่น้อง มารู้จักกับแพลตฟอร์มบิทาซ่าครับ เป็นกระดานเทรดกระดานธนาคารนะครับ ที่ผ่านกลตไทยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายหมดเลยนะครับ ซึ่งเป็นกระดานที่ซื้อขายเหรียญครับ เรามาดูนะครับ ในช่วงนี้นะครับ เหรียญชิวะอนุคือตัวหมาน้อยนี่นะครับ มันยังไม่มีราคาสูงนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงระยะเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บสินทรัพย์ไว้ใน มือถือของเรานะครับ รอให้ ขึ้นมาเหรียญละ1 บาทถึง100 บาทเราค่อยขายนะครับ ตอนนี้เหรียญยังไม่ถึงบาทนะครับ เหรียญชิวะอนุนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่า ซื้อถูกขายแพง ถ้าการ์ดสีแดงนะครับ เราก็ซื้อไว้ ถ้าการ์ดสีเขียวเราก็เตรียมขาย นะครับ ปี 24 นี้ครับ ตลาดกระทิงจะมาถึงเหรียญตัวนี้จะพุ่งขึ้น1 บาท 1 บาทแค่ปากซอย แล้วก็จะขึ้นไปถึงเหรียญละ 2 US นะครับ ตามที่ผู้นำนะครับ กระดานระดับโลกนะครับเขาวิจัยไว้นะครับ เพราะ 4 ปีมี 1 ครั้งนะครับ เรามาดูนะครับว่าการ ระหว่างรอให้เหรียญมันขึ้นราคาเนี่ย เราเก็บสินทรัพย์ไว้เนี่ยครับ เราเก็บสินทรัพย์ไว้ตอนนี้มีเท่าไหร่ครับ มียอดเงินอยู่ 23,608 บาทนะครับ เราไปดูสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ชิบะอนุเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่ 64 ล้าน นะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ให้ดูเพื่ออิจฉานะ อยากได้ตามมานะครับ 64 ล้านเหรียญ ถ้าขึ้นเหรียญละ1 บาทนะครับ ในปี 24 พี่น้องลองคูณดูครับ ผมจะมีเงินอยู่ 64 ล้านบาทถูกต้องไหม แต่ถ้าขึ้น 2 USDT นะครับ ตอนนี้ 1 USDT ต่อ 35 บาทนะครับ ก็เท่ากับ 70 บาทใช่ไหม นะครับ ถ้าขึ้น 2 USDT เนี่ยเราก็เอา 2 USDT มาคูณ 64 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับ จะเป็นเงินบาทมาเท่าไหร่ครับ อันนี้เราสามารถซื้อขายในกระดานเทรดของเราเองนะ ไม่ต้องไปให้ใครทำให้นะครับ ปลอดภัยที่สุดขาวสะอาดนะครับ ผ่านกลตไทยถูกต้องตามกฎหมายครับ ตัวนี้นะครับ อ้าวจะพาตั้งซื้อตั้งขายนะครับ วันนี้ เขาซื้อให้ผมแล้วนะครับ นี่ครับ มันจะมีประวัติการซื้อขายครับเนี่ยนะครับ เขาซื้อให้ วันนี้ครับ ซื้อให้58 ล้านเหรียญนะครับ ซื้อให้58ล้านเหรียญเป็นเงินอยู่ 1,653 บาทนะครับสีเขียวเนี่ยนะครับ ทีนี้เราจะขายนะครับ พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับในระหว่างรอเหรียญขึ้นราคาเราจะทำการตลาดไปด้วยนะครับทำเงินไปด้วยนะครับด้วยตัวเราเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตลาดครับเหรียญชิบะอนุตอนนี้มันกำลังลงใช่ไหมเมื่อกี้ผมซื้อไปแล้วนะครับ ในราคา ผมซื้อไปในราคา28500นะครับ ตอนนี้ผมจะขายนะครับ กดจิ้มเข้าไปครับ ผมจะขายในราคา 30000นะครับ ซึ่งมันก็สูงกว่า ราคาที่เราซื้อใช่ไหมนะครับเราซื้อแค่28500แต่เราจะมาขายในราคา 300000นะครับ0นำท้าย อยู่4ตัวนะครับ ทีนี้เราจะมาตั้งขายครับมันจะมีช่องอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับมีซื้อกับขายนะครับ เราก็มากดตรงที่ขายนะครับ กดตรงที่ขาย แต่ผมจะไม่ขายในราคาปัจจุบันนะครับเพราะเหรียญกำลังขึ้นนะครับ เราจะตั้งราคาสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันจะมีช่อง limit นะครับ ให้ตั้ง limit นะครับ ให้ตั้ง limit นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีตัวตั้งนะครับ กดตัวนี้นะครับตั้ง limit ซื้อขายเองไม่ว่าคุณจะนอนหลับหรือคุณจะไปทำธุรกิจอะไรแบตโทรศัพท์หมดมันก็จะซื้อขายให้อัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องมานั่งเฝ้ากระดานครับการที่เราตั้งไว้นะครับโอเคทีนี้นะครับเรามากดตัวนี้นะครับ ตามที่ผมแนะนำนะครับผมจะขายเท่าไหร่ครับจะขายไป58ล้านเหรียญนะครับ58ล้านเหรียญหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านนะครับ58ล้านเหรียญนะครับแล้วก็มาตั้งราคาอยู่ข้างล่างนะครับราคา limit นะครับ ให้เขาซื้อขายให้อัตโนมัตินะครับ เราจะตั้งราคาขายไว้ที่ 0.000 แล้วก็ 3000นะครับ0 4ตัวนะครับ เราจะขายในราคานี้นะครับ เราก็มากดแป้นพิมพ์ลงครับมาดูว่าที่เราตั้งขายไว้เนี่ยเราจะได้เงินมาเท่าไหร่ครับ นะครับได้เงินมา 17,400 บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรม43 บาท 50 สตางค์นะครับ จะได้เงินมาทั้งหมดสุทธินะครับ 17,356 บาทนะครับ 17,356 บาท ไม้นี้ถ้าซื้อขายสำเร็จครับผมจะมีกำไรอยู่ที่830 บาทนะครับ จะมีกำไรอยู่ที่830 บาทนะครับ วันหนึ่งถ้าเขาซื้อขายให้เรา2ครั้งก็เท่ากับ1,000 กว่าบาทนะครับรายได้นะครับในระหว่างรอให้เหรียญขึ้นราคามันมีวิธีการทำเงินนะครับในมือถือของเรานะครับสุดยอดเลยนะครับอยากให้พี่น้องมาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูครับ ทำเงินไปด้วยกันครับรวยคนเดียวไม่สะใจรวยไปทั้งทีมสนุกกว่านะครับ มาดูนะครับ ผมจะกดขายนะครับ ยืนยันเลยนะครับ กดขายข้างล่างสีแดงนะครับ กดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรายืนยันนะครับ การขายนะครับ อันนี้คือเราตั้งซื้อขายอัตโนมัติไว้นะครับ58ล้านเหรียญนะครับ กดเลยครับ ยืนยันครับ นะครับ ยืนยันมันก็จะขึ้นคำสั่งข้างบนนะครับ เป็นสีเขียวนะครับนะครับ สีเขียวถือว่าคำสั่งนี้สำเร็จนะครับ เราจะขายในราคา 30,000นะครับ 30004ตัวนะครับ นี่กราฟเขียวกำลังวิ่งขึ้นไปครับ พอมันวิ่งขึ้นไปถึงจุดที่ผมตั้งไว้นะครับ มันก็จะขายให้เราทันทีเลยนะครับ มันไม่ยากไม่เย็นนะครับ เนี่ย ผมตั้งไว้เนี่ยนะครับ เห็นไหมผมตั้งไว้ 30000นะครับ พอมันวิ่งขึ้นมาถึงนี้กราฟสีเขียวนะครับ มันก็จะขายให้เราอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้ามัน ไม่ถึงมันก็จะไม่ขายนะครับ กราฟอาจจะเป็นการย่อสีแดงลงมาหรืออาจจะเป็นเขียวขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นไปนู้นนะครับ ถึง 33000นะครับ โอ้โห ผมเสียดายมากเลย ผมตั้งราคา <laughs> ไว้ต่ำนะครับ ถ้าตั้งสูงๆเนี่ย โอ้โห ผมได้กำไรเยอะเลยนะครับ วันเมื่อวานนี้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่เอาเยอะนะครับ เอาสัก700กว่าบาทก็พอเนาะพี่น้องเนาะนะครับพอได้ใช้จ่ายนะครับ ในช่วงระยะรอเวลาเหรียญขึ้นราคานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมสำเร็จแล้วมากดดูเลข2ข้างบนเนี่ยนะครับ เลข2นี่คือประวัติการตั้งค่าซื้อขายของเรานะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับ เลข2นี่นะครับ ข้างบนนะ สังเกตดูเลข2นะครับ นะครับ เนี่ยผมจะตั้งราคาซื้อขายไว้ใช่ไหมครับนี่เหรียญชิวะอานุนะครับ58ล้านเหรียญนะครับเอามือจิ้มลงไปตรงที่คำว่าขายเนี่ยครับ มันก็จะโชว์ ประวัติการตั้งไว้นะครับ58ล้านนะครับ ก็ได้เงินมา 17,400 บาทนะครับ ตอนที่ผมตั้งซื้อไว้นะครับ ผมซื้ออยู่เพียง 16,530 บาท นะครับ แต่ตอนนี้ ผมขาย ได้เงินมาขายเหรียญเท่าเดิมนะ58ล้าน ได้เงินมา 17,400 บาทนะครับ แล้วก็มาลบออกในต้นทุนที่เราซื้อไว้ ส่วนนั้นก็คือเป็นกำไรของเราครับ สุดยอดไหมครับอยากให้พี่น้องเรามาศึกษาเรียนรู้ดูครับ ไม่เสียหายครับทำงานด้วยมือของเราเองนะครับ ไม่ต้องไปอาศัยใคร ปลอดภัยที่สุดครับ เป็นกระดานเทรดที่ผ่านกลต.ไทยเรียบร้อยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ กระดานบิทาซ่านะครับ ซึ่งในกระดานนี้จะมีเหรียญ หลายสกุลนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ ครับ ทั้งเงินบาทเงินอะไรนะครับ เงินบาทเราก็อยู่ในนี้นะครับ เราจะโอนจับจ่ายซื้อของได้สะดวกสบายนะครับ เป็นกระดาน wallet นะครับ มาดู wallet นะครับ wallet ตอนนี้ผมมีเงินสดเท่าไหร่ครับ เรามากดดูเงินสดนะครับ เงินสดนะครับ พร้อมโอนเข้าบัญชีธนาคารเราคือตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่ส่วนมันใหญ่แล้วจะไม่เก็บเงินสดเยอะนะครับ จะเอาไว้ซื้อขายเหรียญนะครับทำให้ยอดเราสูงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ จากหมื่นเป็น20,000จากหมื่นเป็นแสนนะครับใจเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เอากดดูเงินสดนะครับตอนนี้มีเงินสดนะครับ พร้อม ใช้จ่ายในครอบครัวครับ 4,453 บาทนะครับ ตอนนี้สามารถกดถอนเข้าบัญชีธนาคารเราเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ มันจะมีช่อง ฝาก ช่องถอนใช่ไหมครับ อันนี้คือฝากนะครับ อันนี้คือถอนครับ นะครับ อันนี้ช่องนี้คือเติมเงินนะครับ เราสามารถถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเรานะครับ จะไปถอนเข้าบัญชีธนาคารคนอื่นไม่ได้นะครับ ฝากบอกไว้ก่อนนะครับ จะถอนได้เฉพาะบัญชีที่เราผูกกันไว้เท่านั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ขอฝากไว้หวังว่าเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเราทุกคนนะครับ ที่กำลัง หาเงินกันอยู่เนาะนะครับ เราเป็นนักลงทุนลงทุนถูกที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ